สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมากินอยู่แบบไทยๆแบบคนไทยกันเนาะ เรามีผลไม้อะไรเราก็มากินแต่ช่วงนี้ไปดาวกินส้มโอบ่อยเนาะแต่ไม่แกะให้ดูละ <laughs> แกะบ่อยมาก <laughs> แต่ชอบกินจริงๆมันเป็น ผลไม้ที่กินง่ายเนาะ มีความหวานความติดเปรี้ยวนิดๆอ่ะอืมอืม อืม กล้วยน้ำว้าสวนป้าอ้วนปลูกเอง ไปช่วยแกซื้ออืมจริงๆเราก็มีผลไม้อยู่แล้วแต่ว่า เห็นแกยังขายไม่ออกก็ซื้อ เดี๋ยวปาริดาก็จะใส่ตู้เย็นเลย อืม มันจะได้ไม่หวานมากเกินไป เราควรจะกินแบบ กึ่งกึ่งสุกกึ่งกึ่งห่าม อืม ส้มโอผลไม้สุดโปรดของปาริดา โดยเฉพาะทองดี หวานๆหน่อยเนาะลูกเหี่ยวๆเนี่ยลูกเหี่ยวๆเนี่ยอือฮึ ตอนนี้ประเทศไทยก็หน้าร้อนเนาะประมาณวันนี้สามสองดีกรีนะอืมมีลมมีลมพัด อืม มันจะเป็นกินแทนข้าวไปแล้วเนี่ย หน้าร้อนอย่างนี้ถ้าใครเป็น ผดร้อนนะเด็กๆนะเนี่ยผู้ใหญ่ก็อาจด้วยเพราะ อาบน้ำก็ทาแป้งนะแป้งอ่ะ หมอหมอก็แนะนำนะหมอแนะนำเคยเคยเป็นผด แบบมันอากาศมันร้อนเนาะ เราไป ขอให้หมออ่าขอขอคาลาไมด์ หมอบอกว่ามันจะทำให้ผิวแห้งแล้วก็ผิวดำ ให้ใช้แป้งอืม อืม ก็เลยไปดาก็เลยมาซื้อแป้งแป้งโยคีในเซเว่น แต่เพื่อนบอกว่าก็ใช้แป้ง แป้งกับเด็กๆอ่ะ หลานเขาใช้แป้งอะไรเขาก็ใช้แป้งนั้นแหละ ก็โอเคนะ เราอยู่เมืองร้อนเราต้องมีวิธีแก้เนาะ ไม่ว่าจะอาบน้ำบ่อยขึ้นหรือว่า เอาแป้งทา ป้องกันผดขึ้น รักแร้ อืม วิธีแบบพื้นๆเนาะ มีใครเลี้ยงปาริดาไหวไหมเนี่ย กินข้าวมื้อละกระสอบ อือหือ โอ้มันดีตรงไม่มีใครแย่งกินนี่เหรอ ว่าอิ่ม หวังว่าเพื่อนๆจะได้รับความสุขความเพลิดเพลินนะคะ ก็มาดูกันเพลินๆคลายร้อนนิดหน่อย นะ อืมเราอยู่เมืองไทยแล้วก็เนี่ยมีผลไม้กิน อืม ผลไม้แบบไทยๆเนาะเจอกันคลิปหน้านะคะ Thanks so much my friend. Thanks for your support. See you next video. Have a nice day. Have a nice summer. Bye bye.